คงต้องลาแล้วแก้วตานะครับลาไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลตอนนี้มีรายงานว่ากรานิตชาก้าครับคุยลงตัวแล้วครับจะซบไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นด้วยราคา สิบห้า ล้านยูโรนะครับโอ้โห อันนี้เป็นรายงานข่าวจากลูกพี่ใหญ่อย่างฟราบิซิโอโรมาโน่ครับนักข่าวคนดังบอกเลยว่ากรานิตชาก้าตอนนี้ได้เจรจาลงตัวใกล้ที่จะอำลาอาร์เซนอลครับเพื่อย้ายไปอยู่กับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นด้วยค่าตัว สิบห้า ล้านยูโรนะครับ ชาก้าเนี่ยเหลือสัญญาในถิ่นเอมิเรตสเตเดียมถึงกลางปีหน้าและไม่มีการเจรจาเรื่องสัญญาฉบับใหม่กันเกิดขึ้นโดยทั้งสองฝ่ายวางแผนแยกทางกันช่วงซัมเมอร์นี้ ห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับปรากฏตัวแสดงความสนใจจนกระทั่งล่าสุดเจรจากับอาร์เซนอลคืบหน้ามากๆครับโดยตกลงค่าตัวกันที่ สิบห้า ล้านยูโรแล้วโดยทางฝั่งของกรานิตชาก้าเองก็เกือบที่จะตกลงกับเลเวอร์คูเซ่นได้อยู่แล้วครับคาดว่าเตรียมเซ็นสัญญากัน สี่ ปีนะครับ แข้งสวิตเซอร์แลนด์อย่างชาก้าเนี่ยในวัย สามสิบ ปีถูกซื้อมาจากมิเชนกลับบักครับด้วยราคารวมๆเนี่ย สี่สิบห้า ล้านยูโรจากนั้นเนี่ยเขาก็เป็นตัวหลักให้กับไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลต่อเนื่องครับฤดูกาลนี้ลงเล่นทุกรายการ สี่สิบห้า นัดยิงไป เจ็ด ประตูช่วยให้อาร์เซนอลรั้งจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ในสื่ออังกฤษครับรายงานว่าอาร์เซนอลเริ่มต้นดำเนินการหาตัวแทนแล้วครับเปิดการเจรจาคว้าตัวดิแคนไรส์ครับกองกลางเนื้อหอมของเวสต์แฮมด้วยราคา เก้าสิบ ล้านปอนด์นะครับโอ้โหกรานิตชาก้าครับเตรียมที่จะโบกมือลาอาร์เซนอลแล้วหลังจบฤดูกาลนี้ไปนะครับเพื่อที่ไปอยู่กับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นห้างยานะครับด้วยราคา สิบห้า ล้านยูโร